สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งแอร์ให้เย็นแบบเต็มๆ และประหยัดค่าไฟกันนะครับหนึ่งนะครับเลือก บี ที ยู เครื่องปรับอากาศให้เหมาะกับขนาดของห้องครับ สูตรคำนวณครับ บี ที ยู เท่ากับพื้นที่ห้องนะครับ ความกว้างคูณยาว คูณค่าตัวแปรนะครับ ตาราง ตามตารางประกอบด้านล่างนะครับ เช่น ห้องนอนนะครับสี่คูณห้าเมตรครับ สูตรคำนวณก็คือสี่คูณห้าคูณเจ็ดร้อยนะครับก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ดังนั้น บี ที ยู ที่เหมาะสมสำหรับห้องนี้คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบทางด้าน หนึ่งหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับผมสองนะครับ รู้จัก ดูฉลากไฟประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบทุกชนิดก็จะมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจะมีประสิทธิภาพเท่ากันนะครับ สำหรับเครื่องปรับอากาศ ให้ดูประสิทธิภาพที่ค่า อี อี อาร์ นะครับแบบเก่านะครับ และ เอส อี อี อาร์ แบบใหม่ครับ ตัวเลขนี้ยิ่งสูงก็ยิ่งมีประสิทธิภาพและช่วยสามนะครับ อินเวอร์เตอร์ครับ หรือธรรมดาดีกว่ากันนะครับ หลายท่านจะมีคำถามเมื่อต้องการซื้อเครื่องปรับอากาศว่าจะเลือกระบบอะไรดีระหว่างอินเวอร์เตอร์กับธรรมดาครับ โดยสองระบบ จะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบความเย็นนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ครับมีอุณหภูมิ ถึงจุดที่ต้องการแล้วคอมเพรสเซอร์จะทำงานเบาลงแต่ไม่หยุดทำงานครับ สามารถหรี่อุณหภูมิเลี้ยงสภาพอุณหภูมิในห้องได้นะครับผม ระบบธรรมดานะครับ เมื่อทำความเย็น ถึงจุดที่ต้องการแล้ว ระบบจะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ครับ รอให้อุณหภูมิตกมาถึงระดับ ที่ต้องทำงานค่อยเริ่มสตาร์ทเพื่อไล่อุณหภูมิ ไต่ไล่อุณหภูมิระดับอีกครั้งนะครับทำให้ทุกครั้งที่สตาร์ทการทำงาน กินค่าไฟ กว่าการเลี้ยง ระดับอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะครับผม ข้อดีของระบบอินเวอร์เตอร์นะครับคือการควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำประหยัดกว่าไอประหยัดค่าใช้ค่าไฟนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์มีราคาแพง กว่าระบบธรรมดาครับ ในขณะเดียวกันครับสถานที่ที่อุณหภูมิแกว่งตลอด เช่นห้องที่เปิดปิดประตู อย่างเช่นร้านกาแฟนะครับ มีลูกค้าเข้าออกบ่อยก็ไม่สามารถที่จะใช้ระบบอินเวอร์เตอร์เนื่องจากการทำงานแอร์ หนักกว่าปกติครับ เนื่องจากความเย็นไหลออกทุกครั้งที่เปิดปิดประตู ดังนั้นก็ควรจะพิจารณาประเภท ปกติหรืออินเวอร์เตอร์ครับ ดูเหมาะ กับบ้านมากกว่าสี่นะครับ เครื่องปรับอากาศ ที่เร็วเย็นนะครับสำหรับเมืองไทยเป็นประเทศที่อากาศร้อนกว่า ญี่ปุ่นครับ และก็แถบยุโรปนะครับ ดังนั้นเราควรเลือกเครื่องปรับอากาศที่สามารถทำความเย็นได้เร็วครับ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่ร้อนแบบบ้านเรานะครับผม ก็ ก่อนซื้อจะควรทดลองว่ารุ่นไหนสามารถทำความเย็นได้มากกว่ากันนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านได้เครื่องปรับอากาศห้านะครับ เลือกคอมเพรสเซอร์ที่ทนต่อสภาพเมืองไทย อากาศเมืองไทยนะครับ คอมเพรสเซอร์ที่เป็นอุปกรณ์ ตั้งอยู่นอกบ้านก็เป็นอุปกรณ์หัวใจในการทำความเย็นครับ ดังนั้นการรักษาคอมเพรสเซอร์ ให้สมบูรณ์เสมอก็จะทำความเย็นเครื่องปรับอากาศได้เครื่องปรับอากาศได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ การเลือกซื้อ อ่าอย่าดูแต่ภายนอกนะครับ ก็ควรดูคุณภาพอุปกรณ์ที่ใช้ผลิตด้วยว่ามีคุณภาพไหมเสื่อมอายุการใช้งานเร็วหรือไม่นะครับผมหกนะครับ ฟังก์ชันเปิดปิดนะครับ ปัจจุบันนะครับเครื่องปรับอากาศจะมีฟังก์ชันตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติมาด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชันที่เราสามารถตั้งเวลาให้เครื่องปรับอากาศเปิดก่อน เราตื่นนอนหนึ่งชั่วโมง ปิดก่อนอขอไปนะครับ สามารถตั้งเวลาให้ปรับปิดก่อน เรา ตื่นนอนหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อ การประหยัดค่าไฟและอุณหภูมิในห้องก็ยังคงเย็นในขณะที่เรานอนเจ็ดนะครับด้วยครับ ติดตั้งท่อให้มิดชิด ปิดช่องประกอบทั้งหมดนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเป็น ประเทศที่มีสัตว์ไม่พึงประสงค์จำนวนไม่น้อยนะครับ เช่นหนูแมลงแมลงสาบนะครับ ก็ขณะที่ดำเนินการติดตั้งจุดเชื่อม อาทางออกของ น้ำยาระหว่าง ฟันคอยครับไปยัง condensing ครับ condensing นะครับ ได้ทำการปิดช่องประกอบทั้งหมดไว้เรียบร้อยหรือยังนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์พึงประสงค์เข้าไปกัดสายไฟได้อย่าลืมติดตั้งสายดินครับสิ่งสำคัญครับช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศห้ามนะครับละเลยในการติดตั้งคือการติดตั้งสายดินครับ
แปดนะครับ
ต้องเดินสายให้ถูกต้องและเรียบร้อยครับเพราะ ถ้าทำการเดินสายไม่ถูกครับผู้ใช้อาจ เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เก้านะครับ ทิ้งระยะห่างจากเพดาน อุปสรรคในการล้างเครื่องครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ ช่างเกิดการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ อยู่ใกล้กับเพดานเกินไป หรือ ชิดกับเพดานทำให้ช่างไม่สามารถ ปีนฉีดน้ำล้างเข้าไปทำความสะอาดได้ทั่วถึงครับทำให้ไม่สะอาด ดังนั้นควรดูชนิดของเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งด้วยครับ ว่าควรมีระยะห่างจากเพดานเท่าไหร่จึงจะสิบนะครับ
เหมาะสมนะครับ
ตำแหน่งของ condensing ครับ หลายท่านคงจะกังวลว่าถ้า condensing อยู่ใกล้ห้องนอนเกินไปจะทำให้เกิดเสียงรบกวน จึงทำให้การติดตั้ง condensing ครับ ให้ไกลจากห้องนอนเพื่อป้องกันเสียงรบกวนท่านใดจะแต่ท่านเจ้าของบ้านต้องอย่าลืมนะครับระยะการติดตั้ง condensing ครับนั้น ท่อน้ำยาครับไม่ควรยาวเกิน สิบสอง เมตรครับถ้าท่อน้ำยายาวเกินจะทำให้แรงดันน้ำยาลดลงประสิทธิภาพการทำความเย็นก็จะลดลงครับ ดูและควรติดตั้งให้ห่างจากกำแพง ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับเป็นอย่างน้อยโดยไม่ควรเอาอะไรมาขวาง ใน ด้านหน้าระยะ หนึ่ง เมตรนะครับผม สิบเอ็ด นะครับล้างเครื่องปรับอากาศทุก สามถึงหก เดือนครับการล้างเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งจำเป็นครับ อนอกจากเป็นการช่วยยึด ช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องปรับอากาศแล้วช่วยรักษาสุขภาพท่านอีกด้วยเพราะ ฝุ่นผงที่ติดอยู่ตามเพดานจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานแอร์เย็นลดลงนะครับ แหล่งสะสมเชื้อแบคทีเรียได้นะครับผม
ครับให้เกิด
สิบสอง นะครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ถูกทิศทางนะครับ ทิศทางการติดตั้งเครื่องปรับอากาศก็ มีผลต่อค่าไฟนะครับ เพราะ แดนเมืองไทยเนี่ยแดดเมืองไทยนะครับ มีความร้อนเป็นมากพิเศษครับ ให้หลีกเลี่ยงผนังที่เจอกับแสงโดยตรงนะครับ ช่วยให้เครื่องปรับอากาศไม่ต้องทำงานหนักครับ เพื่อพิจารณาในการใช้งานเพิ่ม เช่นห้องนอนเรามักจะอยู่ ในห้องช่วงค่ำนะครับ แปลว่า ช่วงบ่ายผนังก็จะได้รับสะสมความร้อนจากดวงอาทิตย์ ดังนั้นเครื่องปรับอากาศน่าจะติดทิศทางตรงข้าม คือทิศตะวันออกสามนะครับ ปรับทิศทางลมให้ตรงจุดที่ใช้งานครับ ทิศทางลม จากเครื่องปรับอากาศไม่ควรลงศีรษะครับ เพราะทำให้ไม่สบาย ถ้าห้อง อาทำงานควรติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้อยู่ที่ระดับ กระจายลมเย็นได้ทั่วถึงนะครับ จะ ได้ไม่มีบางคนร้อน บางคนต้องทนหนาวสำหรับร้านค้าไม่แนะนำให้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ผมหันไปทางประตู สิบสี่ นะครับลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดความร้อนนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทก่อให้เกิดความร้อนเช่นไมโครเวฟ เตาทำอาหาร เตารีด ตู้เย็นไดร์เป่าผมครับ ถ้าไม่ ไป ถ้าเป็นไปได้ครับ ควรพยายามหลีกเลี่ยงติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ในบริเวณดังกล่าวสำหรับ คอนโดที่มีพื้นที่ สามารถติดตั้งในบริเวณที่ไม่มีการใช้เครื่องไฟฟ้าก่อให้เกิดความร้อนเป็นประจำได้นะครับ เพราะความร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้จะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้นนะครับ เครื่องปรับอากาศก็จะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับ ข้อนี้ครับเป็นข้อแถมครับข้อที่สิบห้านะครับ น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ครับ เพื่อประกอบส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนแบบยั่งยืนครับ เวลาซื้อเครื่องปรับอากาศใหม่ก็ควรเลือกที่จะใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ครับ เพราะจะทำให้ชั้นบรรยากาศโลก ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนกระจก เรือนกระจกน้อยกว่า แบบเดิม อาร์ สองสอง หรือ อาร์ หนึ่งสี่ศูนย์ เอ นะครับ อีกทั้งอนาคตน้ำยาที่ ทำลายชั้นบรรยากาศเหล่านี้จะมีผลิตน้อยลง และหยุดผลิตไปนะครับผม อ๋อวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับวิธีการติดตั้ง แอร์ให้เย็นและประหยัดค่าไฟกันนะครับ ขอบคุณครับผม